เปลี่ยนบานประตู
โอ้
บานประตูวิโก้
ครับถึงเวลาแล้วครับ น้ำกำลังเดือดนะครับเนาะ นี่ก็ลูกมือก็คือยังตอกครับ
สวัสดีครับ
นี่ตำเครื่องครับ นี่ครับ ขาดไม่ได้คือ ผักกระแยงหน้าครับบ้านเฮานะครับเนาะ ก็จะมี <coughs> ปลาครับปลาทะเล ซื้อมาจากบิ๊กซี่นะครับเนาะนะครับ ถุงละ60 กว่าบาท พอสามารถ มาปรุงใส่กันกับ เครื่องปรุงอีสานบ้านเฮานะครับเนาะครับ ลองมันจะเข้ากันบ่ครับปลาทะเลกับผักกระแยงครับ ลองเบิ่งว่ามันจะเข้ากันบ่ เฮ็ดสูตรอีสานบ้านเฮาครับ หน้าตามจะแซ่บส่ำใดเราจะมาให้ลูกพี่ลองชิมเบิ่งถ้าผ่านก็คือผ่านครับบ่ผ่านก็ แก้มือใหม่รอบหน้านะครับเนาะอ่ะ เรียบร้อยครับนี่ให้หัวหน้ามันชิมลงกันครับ
โอเค
เอาอีก
ได้ได้โอเคครับ
สูตรเด็ด อันทะเลบวกอีสานบ้านเฮา
ออกมาแล้วครับก็ยอมเขาแล้วก็เอาบัตรประชาชนเขาแล้วก็ที่รับผิดชอบทั้งหมดครับ
อ๋อ
ไอ้เบอร์โทรเขาไว้เหรอ
ก็ทั้งบัตรประชาชนทั้งเบอร์โทรทั้งทุกอย่างครับ
อ้ำอ้ำ
ไปสวดเถิน
โอ้จริงว่ะ
ไม่กี่บาทหรอกกระจกรถ
ครับ
ไอเปลี่ยนบานประตู
โอ้
บานประตูวิโก้
โอ้คือว่า
บานไง
ตก
ยังสามปัญหาครับ
ร้านไปเล่นในรถบ่หูบ่ครับหรือว่าเขาสตาร์ทรถ
เยี่ยม
บอ
ไว้
โทรศัพท์
คนเลี้ยง ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับ